ในคลิปนี้นะคะน้ำสิกจะพาชมบรรยากาศทางเข้าบ้าน เอาจริงนะถนนไม่ดีแต่ว่า ระหว่างทางคือสวยมากค่ะ น้ำสิกดูแล้วแบบไม่อยากดูคนเดียว อยากจะแบ่งปันแล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันด้วย สวยมากเดี๋ยวน้ำสิกให้ดูนี่นะคะ ตอนนี้น้ำสิกอยู่ในรถ อันนี้น้ำสิกเปิดกระจกแล้วนะ ดูทุกคนสวยมาก คือตอนนี้มองไปทางไหนก็คือเขียวหมดเลยอะ สวยมากเลย ทางเข้านานะคะ แล้วก็มีชาขั้นบันได สวยมากนู่นน่ะเขาปลูกลำไยไว้ โอ้โห เต็มต้นเลยอะ แล้วก็เป็นนาขั้นบันไดอยู่ตรงนู้นนะคะ สวยมาก ในคลิปนี้น้ำสิกจะพาชมบรรยากาศทางเข้าบ้านเลยนะ อันนี้น้ำสิกเปิดคลิปข้างทางเลยนะเนี่ย เห็นวิวนาไหม ดูสิ มันสวยมาก นี่ก็เป็นทางกลับบ้านค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ถนนก็อาจจะไม่ดีแต่ว่าระหว่างทางคือแบบเขียวสวยมากเลย จะเห็นชาขั้นบันไดนะขั้นบันไดเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ <laughs> กลับบ้านกัน อากาศดีมาก อันนี้น้ำสิกค่อยๆขับไปนะ เพราะว่าอยากจะชมวิวข้างนอกด้วยค่ะ แล้ววันนี้น้ำสิกก็ไปทำธุระคนเดียว ขับรถคนเดียว บางทีก็มีความสุขนะ เวลาแบบขับรถคนเดียว แล้วก็ฟังเพลงค่ะ ได้คิดอะไรแบบเหมือนได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองด้วย แล้วก็ได้คิดอะไรไปเพลินๆ ก็มีความสุขดีนะ บางทีเนาะเราก็อยากอยู่คนเดียวบ้าง บางทีก็ต้องมี เพื่อนต้องมีคุณแม่ไปด้วย ถนนก็ไม่ได้ดีมากนะทางเข้าหมู่บ้าน <laughs> ทุกคนก็รู้อยู่ ว่าถนนบ้านน้ำสิกเป็นยังไง แต่ว่าระหว่างทางคือสวยมากเลยนะ นี่ค่ะ สวยอะท้องฟ้าสดใสมาก 5 โมงนะคะ ท้องฟ้าก็เลยสดใส ว้าวฝั่งนู้นสวยอะ เป็น ข้าวเป็นนาขั้นบันไดนะคะ ว้าวสวยอะ อากาศดีจัง ชอบฤดูฝน เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ ถนนไม่ดีก็ไม่เป็นไร ระหว่างทางสวยอะ <laughs> ตอนนี้เหมือนพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ เพราะว่ามัน 5:30แล้ว ว้าว สวยจัง ชอบอะ ในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็น feel แบบให้เห็นบรรยากาศทางเข้าบ้านในช่วงหน้าฝนแล้วกันเนาะทุกคน เออชุมชนแรกนะคะ ก่อนจะถึงบ้านน้ำสิก ว้าวสวยจัง อากาศดีจัง วันนี้ก็ขับรถคนเดียวถ่ายคนเดียว ก็เป็นน้ำที่ไหลมาจากธรรมชาตินะคะ ถนนก็จะเป็นประมาณนี้ มีชาวบ้านเก็บผักระหว่างทางด้วย น่าจะเป็นผักกูดนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันมีแสงแบบเหมือนพระอาทิตย์จะตกอะค่ะ มีแสงส่องอะสวยมาก นี่เห็นน้ำไหลผ่าน อากาศดีจัง โอ้ชอบมากรู้สึกสดชื่นมากเลย ก็มีความสุขแล้วก็สดชื่นไปด้วยนะคะ อากาศดีมาก แต่ดูทาง <laughs> อากาศดีมากแต่ดูทาง แล้วก็ตอนนี้เหมือนแสงส่องพอดีนะทุกคนสวยมากเลยอ่ะ ชอบมาก <laughs> สวย วันนี้ซื้อเค้กซื้อ อะไรอะอาหารทะเลฝาก พี่ชายฝากครอบครัวด้วยไปทำไปย่างกินกันวันนี้ นี่ก็เป็นหมู่บ้านลาหูนะคะบางบ้านก็ยัง สร้างจากไม้ไผ่ยังใช้หญ้าคาอยู่นะคะนี่ก็ ถือว่าเป็นยังไงอะก็อนุรักษ์ไว้นะบางคนก็ ยังอยู่แบบดั้งเดิมอยู่นะคะเพราะว่า บ้านแบบนี้เวลานอนหลับอะแบบเวลาฝนตกอะยิ่งนอนหลับฝันดีมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ยินเสียงดังเหมือนสังกะสีอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นชุมชน อีกชุมชนหนึ่งก่อนจะถึงบ้านน้ำสิงนะคะ ข้าวโพดก็เริ่มโตแล้วนะคะ ก็จะเห็นข้าวโพดนะคะแล้วก็เห็นข้าวจะมีปลูกทั้งข้าวนาดอยแล้วก็ข้าวไร่นะคะก็ทำทั้งสองอย่างเลย ว้าวถนนแบบอ้าโหดมาก ตรงนี้น้ำสิงก็ค่อยๆขับไป ชอบระหว่างทางกลับบ้านมากเพราะว่ายิ่งช่วงหน้าฝนนะคะแบบมองไปทางไหนก็ เขียวแล้วก็ทำให้รู้สึก สดชื่นมาก ก็อย่างว่านะทุกคน ต่อให้ถนนจะ ลำบากแค่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเรารู้ว่าเป้าหมายของเราอะเราไปไหนมันก็มีความสุขนะคือตอนนี้น้ำเสกขับรถกลับบ้านใช่ไหมถามว่าถนนดีไหมก็ไม่ได้ดีแต่ว่า ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ดีใจที่เราได้กลับบ้านตัวเองแล้วก็ รู้ว่าพ่อกับแม่หรือว่าครอบครัวก็รอเราอยู่อะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันไม่เป็นไรถนนไม่ดีอ่ะไม่เป็นไร <laughs> ก็มีความสุขดีค่ะ และในทุกครั้งนะคะที่น้ำสิกขับผ่านระหว่างทางเนี่ยก็จะเจอน้องวัวพวกเนี้ย เดินกินหญ้าบนดอยอยู่ตรงนี้ น่ารักมากแล้วก็เป็นแบบบรรยากาศดีอะ เหมือน feel แบบยุโรปเลยนะเอ้ามีน้องเดินมาหาด้วย เฮ้ยน่ารักจัง ฮัลโหล กินเยอะๆนะทำไมผอมจัง <laughs> เดินมาทักทาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายน้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องวัว กลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวจะดึกเอา นี่แหละค่ะความสวยงามระหว่างทาง จะเห็นน้องวัวเดินกินหญ้าอยู่แถวดอยเนี่ย ก็ยังเป็นอีกมุมหนึ่งที่น้ำสิกชอบมากแล้วรู้สึกว่าแบบเออมันสวยอ่ะ กลับมาทุกครั้งต่อให้ตรงนี้จะฝนตกหน้าช่วงหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนยังไงตรงนี้ยังเป็นมุมที่สวยตลอดเลยนะคะเห็นไหมแสงมันส่องแล้วก็ระหว่างทางมันก็แบบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมุมเนี้ย ต่อให้จะเป็นช่วง หน้าหนาวก็สวยนะแล้วก็ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะแอบแห้งๆหน่อยแต่ว่ามันก็สวยแบบแห้งๆยิ่งช่วงนี้นะ สวยมาก ข้างหน้าก็จะเป็น นาขั้นบันไดนะคะที่ชาวบ้านเขาเอามาปลูกเนาะ วันก่อนน้องสิก็เห็นชาวบ้านเขาถอนกล้ากำลังปลูกอยู่นะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นข้าวไร่นะคะที่ชาวบ้านปลูกไว้ดูบรรยากาศดีมาก โอ้โหระหว่างทางกลับบ้าน น้ำสิกจอดแบบ <laughs> หลายจุดมากนะคะเพราะว่ามันสวยมากเลยอะ โอ้ยดีอะสวยไหมคะบอกคอมเมนต์น้ำสิกด้วย บอกให้ลุงขึ้นรถลุงไม่ขึ้น <laughs> ลุงจะเดินออกกำลังกาย น่ารักมากเลย ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ดูถนนก่อน ว้าว รถสวนมานะคะ จะกลับรถยังไง ทางก็แคบแคบ ดู โอ้ โอ้ต้องสองคันน่ะ จอดยังไงดี โอเค คือชันมากทุกคน โอ๊ย กดแต่กัน เย้ถึงบ้านยัง <laughs> ว่าน้องไก่มาน้องไก่เต็มเลยดู โอ้อากาศดีจัง ทักทายน้องไก่น้องไก่เยอะมาก ว้าว น้องหมาน้องหมา โอ้บรรยากาศดีมากเลยทุกคน มืดแล้วนะเนี่ย ว้าว อันนั้นก็เป็นบ้านลาหูนะคะ พอถึงมุมนี้ก็จะถึงบ้านแล้ว รู้สึกชอบมุมนี้มากเลยอ่ะ มันสวยมาก นี่ค่ะ ต้นไม้ที่น้ำสิกชอบที่สุด จะถึงบ้านแล้วนะคะ ไทยนะ <laughs> ถึงบ้านแล้ว ไอ้คะ <laughs> คิดถึงเหรอ
คิดถึงเนี่ย คิดถึง
ไปให้อาหารน้องหมูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันทุกวันเลย เดินก็ยังลำบากแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมนะคะ เพราะถนนมันเละมาก เดินยังลำบากเลยอะ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้อาหารหมูเลยนะเนี่ย
Teu paw ya le mae. Oy, oy. <laughs> Or, nar nar doer-aq jeq gar naeq-euq.
Teu hmq jeq ngar maqle dav nya. Loma teugar saq jeq ngar-iq.
Gardav ghof nar
น้ำสิกว่านะ ช่วงหน้าฝนนี่ก็ลำบากอยู่ อันนี้คือทางหลักเลยนะ ที่ เละตุ้มเป๊ะ คุณแม่ต้องเดินอะ ไม่ หนูว่ามอเตอร์ไซค์ก็ยังลำบากเลยแม่ แล้วตอนลงมาทำไงอะ แต่ถือว่าก็ไกลอยู่นะ ถ้าไปถึงคอกหมูก็ไกลอยู่ ก็ต้องค่อยๆไป โอ้โห เละมากเลยอ่ะ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะคะ มาผิดทาง ไม่ ไม่
Dov nae coeqpar.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเริ่มใหม่ก่อน ชีวิตช่วงหน้าฝน
<laughs> Aqli baqlar mir-a, aqli baq nae bi ngawq gawq jawq gar jeq.
Wa, aqgeu baw ir-a jeq. <laughs> Or, jeq tser laer.
ว่าไงวัยรุ่น
Or, yadawq sher nar.
รถของเขาแรงเนาะ รถของเรามันเวฟ 100 อะ เราไม่ถึงแน่แม่ หนูต้องจอดไว้ตรงนี้ เราเดินหรือเปล่า
Yadawq mr nga-eu teu. Nawqda gar naq-anr saq jeq nga uqshoe.
ได้แล้ว สุดยอด เก่งไหมแม่
Kev kev.
ออกกำลังกายเวอร์ สุดยอดแม่ ขึ้นมาจากตรงนู้นได้นี่คือสุดยอดเลยนะ โอ้ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง ถนนช่วงหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะคะ โหดมาก รู้สึกเกร็งแขนมากเลยอะ เหมือนเป็นการออกกำลังกาย ไป โอ๊ย แล้วเมื่อกี้น้ำสิกล้มไง โอ้ เจ็บมากเลย ไป โอ้โห รถเขาแรงเนาะแม่เนาะ รถของเรามันเวฟ
Pyeuf laef jir mae. Armawr yawhaw khawf mir-a.
แต่ว่าใช่ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ จะเห็นเห็ด
Nawqda uqshoe teugar jawr-aq jeq nga.
จะมีเห็ดที่ขึ้นตามธรรมชาติเยอะมาก ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวเจอเห็ดธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวสิจะถ่ายให้ดู โอ้ แต่ว่าช่วงนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นถนนแต่แบบเนี้ยก็คงดีเนาะแม่เนาะ โอ้ อากาศดีจัง โอ้ ดูแม่ส่องไปฝั่งนี้ รถไปไหนต่อ คอกหมูแล้วนะคะ ต้อนรับแบบซี่กับกุ๊กกี้ <laughs> น้องเก่งมากเลยนะเนี่ย แข็งแรงสุดๆไปเลย ว่าไงน้องหมู หิวข้าวไหมคะ ต้องพูดดีกับน้องหมูด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ถือว่าไม่ดื้อนะ มาให้อาหารสายมาก ทุกคนวันนี้โอ้ยลูกหมูน่ารักมากเลยแม่ เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ มาให้อาหารสายมาก แต่น้องหมูก็ไม่ร้องเลย เก่งมากเลยค่ะ อากาศดีเนาะช่วงนี้ โอเค ช่วงนี้ก็อากาศดีจริงๆ แต่ว่าถนนไม่ดีตามในคลิปเลยค่ะที่เห็นเลย ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้ยน้องหมูน่ารักมากเลยอะน้องหมูเกิดใหม่ทุกคน เดี๋ยวให้ดูสำหรับใครที่อยากได้ลูกหมูไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้นะคะ ยังมีอยู่ ว้าน้องหมูทะเลาะกัน <laughs> โอ้น้องหมู อันนี้ถือว่าลดไปเยอะมากเลยนะทุกคน เพราะว่านี่มันเป็นชุดใหม่ที่ลูกหมูเกิดใหม่ค่ะ แล้วก็จะมีชุดเล็กๆที่เกิดใหม่ <laughs> คุณแม่โดนน้องหมูแกง <laughs> น้ำสิก็กำลังเฝ้าน้องหมู นี่ ดื้อเหรอ อ๋อ นี่ไงที่เกิดใหม่ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง มีหลายรุ่นเลยค่ะ มีตั้งแต่รุ่นเล็กนะคะ ที่เพิ่งเกิดใหม่เลยกับรุ่นประมาณ 2-3 เดือน แล้วก็ 4-5 เดือน คนรู้ไหมบ้านน้ำสิกเลี้ยงหมูเนี่ย100 โลนี่เลี้ยงแบบโอ้โห เกือบ2 ปีนะ หลาย โอ้ยไม่ใช่แค่2 ปีมั้ง <laughs> หลายปีเลย
อืม
แต่ที่อื่น100 โลนี่คือแบบว่าไม่เกิน6 เดือนเนาะ แต่เราไม่ได้อัดอาหารเนาะ อันนี้เราจะให้แบบอาหารจากธรรมชาติเลยค่ะ เอา อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ รุ่นนี้ก็อร่อยทำหมูหัน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ สำหรับใครที่สายแคมปิ้งนะคะ อยากได้ลูกหมูที่เราเลี้ยงแบบคุณภาพที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติ มีกลิ่นหอมนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้ เอาไปย่างเป็นหมูหันกับเพื่อนเพื่อนช่วงหน้าฝนแคมปิ้งได้หมดค่ะ น้องสิกว่ารุ่นนี้อร่อยสุดแล้วเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้ารุ่นใหญ่เลยก็คือช่วงเป็นแบบสิ้นปีหรือว่าเทศกาลหรือว่ามีทำพิธีหรือว่าจะทำกินเลี้ยงกับครอบครัว ยิ่งเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยก็แนะนำเลยหมูตัวใหญ่ที่เป็นประมาณ50โลได้นะคะ50โลขึ้นไปพอกินเลยเป็นครอบครัวใหญ่ใครเป็นหมูป่าได้เอาไปย่างกินได้ แล้วมันก็มาทำเป็นหมูรมควันอันนี้ลดไปเยอะมากค่ะ แต่ว่าช่วงนี้จะเละเทะนิดนึงเพราะว่ามันฝนตกทุกวันเลยนะแต่ยังไม่เห็นแดดเลย บริการของน้องมิวสิกนะคะเฝ้าปากทาง เข้าคอกหมูให้เลยนะเนี่ยโอ้โหน่ารักมากเลยแม่ ตอนนี้น้องมิวสิกก็พยายามหาสูตรอาหารเนาะที่เราสามารถให้น้องหมูแบบไม่ต้องเลี้ยงนานเป็นแบบปี2ปีขนาดนั้นแต่ว่าเนื้อยังคงความเหมือนแบบเหมือนเราเลี้ยงได้ปี2ปีแต่เราก็จะเลี้ยงเพียงประมาณ5เดือนอย่างเงี้ย5เดือน6เดือนเนื้อก็ยังอร่อยเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ยัง ตอนนี้ก็กำลังหาสูตรอาหารที่สามารถให้ มาให้น้องหมูได้แล้วก็มีโปรตีนสูงมีสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพหมูด้วยค่ะก็กำลังหาสูตรอาหารอยู่ที่จะเอามาให้น้องหมูประเสริมด้วยค่ะคือเราอะให้แหล่งอาหารที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้น้ำสิกก็กำลังหาสูตรอาหารที่ มีโปรตีนสูงเพิ่มขึ้นไปอีก <laughs> น้องหมูตัวเล็กน่ารักมากเลยอาหารที่ให้น้องหมูนะคะก็จะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆก็จะเป็นพวกอาหารจากแหล่งธรรมชาติเลยแล้วก็ มีรำด้วยนะคะรำอ่อนแล้วก็มีหยวกกล้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตอนนี้น้องมีเสริมอาหารให้น้องหมูด้วยที่เป็นโปรตีนสูงที่เป็นสารอาหารจากธรรมชาติเหมือนกันนะคะพวกหญ้าเนเปียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสริมให้น้องหมูด้วยซึ่งทำให้น้องหมูเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็คือไม่จำเป็นต้องกินเยอะทุกคนแต่ว่าอิ่มพอดีได้เลยเนื้อก็อร่อย มันหอมนะคะลองชิมดู สำหรับใครที่อยากได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าอยากได้แบบเอาไปทำหมูหันนะคะหรือถ้าเป็นครอบครัวใหญ่อย่างที่บอกไปถ้าอยากจะเอาไปกินเลี้ยงก็สามารถเข้ามาดูที่ฟาร์มได้เลยค่ะ มีหลายรุ่นเลย ไอ้คะแม่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ว้าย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 
เออ
น้องกำลังจะออกมา ว้าว ติดหลุม ไป ดู โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มา
你太重。
ว้าย ดูคุณแม่ พอดีน้องมิวสิกแม่หนูขอโทษพอดีน้องมิวสิกรถล้มแล้วก็ขาอะไรขาแพงขาพลิก ปวดขาน้องมิวสิกเดินยังลำบากเลยขอโทษ แม่ โอ้ยเดี๋ยวก่อน
ไป
น้ำสิกลดลมนะคะข้างนี้ก็เลยปวดนิดนึง
iya iya
สุดยอด
iya
มันจริงอะสิ
iya
นั่นไหลมา这个就老会看弄个到来嘛。ว้าวไม่มามันแน่มาติ้งอะมาอ้าวหูมาสิเนาะ โอ้ทุกคนดูอย่างนี้นี่คือดูตัวเล็กมากเลยนะไม่เล็กนะเนี่ย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก สิ่งสำคัญเลยก็คืออารมณ์ดี คือเราต้องพยายามพูดคุยกับน้องแบบพูดดีด้วยแล้วก็มีพื้นที่ให้วิ่งเล่นอย่างที่บอกค่ะแล้วก็มีน้ำให้ดื่มตลอดเลย อาหารที่เราใช้ก็เป็นอาหารจากธรรมชาติ ดูได้เลยว่าน้องหมูมี happy นะ
ทิมได้ผุละ
โอเค ทิมได้คือละล่ะ
เออมันมากันเนี่ย
อ๋อ น้ำสิขาแพงอ่ะทุกคน เดินลำบากนิดนึง โอ้ คือพอในอีเนี่ยไม่เหรอเหรอคือพอในอีอะจี ดูคุณแม่
Iya iya.
เก่งมากแม่ดีเด่นเลยนะเนี่ย หนึ่งสองสาม น้องทำ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าไม่มีกลิ่นนะทุกคนดูเหมือนมีกลิ่นแต่ไม่มีกลิ่นเนาะแม่เนาะเพราะงั้นกลิ่นมันอย่างเงี้ย ไปเอาอีกรอบยังไม่หมด
Iya,
น้ำจิกก็เดินกระเพกกระเพกละ รถล้ม โดนมอไซค์ทับ สภาพหลังจากที่ให้อาหารน้องหมูเสร็จนะคะกำลังกลับบ้านค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าถนนจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวต้องไปลุยกับถนนอีก ไปกลับบ้านกันค่ะ เฮ้ย กำลังจะบอกว่าก็ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาอะไรแม่ล้มไปหลายทีแล้ว <laughs> ใช่ไหม
อืม